บทนำ KHT ไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ ปืนยาวสำหรับยุทธวิธีคืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ ทั้งการลาดตระเวนการปฏิบัติการจู่โจม และการสนับสนุนระยะกลางด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถต่อเป้าได้รวดเร็วขึ้น โดยไม่ต้องป้อนกระสุนด้วยมือทุกครั้งบทความนี้จะพาไปรู้จักที่มาที่ไปคุณสมบัติเด่นการใช้งานทางยุทธวิธีรวมถึง ข้อพึงระวังและการดูแลรักษาที่จำเป็นสำหรับการใช้งานจริง ประวัติและการพัฒนา KHT พัฒนาขึ้นจากแนวคิดต้องการอาวุธที่มีความยืดหยุ่น ใช้งานง่าย ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทีมวิศวกรเน้นความทนทานน้ำหนักสมดุล และการบำรุงรักษาง่ายตัวแบบต้นแบบผ่านการทดสอบภาคสนามหลายรอบเพื่อปรับแต่งระบบเดือยล็อกก๊าซและโครงสร้างวัสดุให้เหมาะกับการใช้งานต่อเนื่องภายใต้ข้อจำกัด ด้านสภาพอากาศฝุ่น และการกระแทกผลลัพธ์คือร่างที่มีความทนทานสูง และพร้อมใช้งานในภารกิจจริง คุณลักษณะหลัก KHT มาพร้อมลำกล้องยาว มาตรฐานที่ให้ความแม่นยำในระยะ 300 600 เมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนระบบป้อนกระสุนแบบกล่องแมกกาซีน ที่ถอดเปลี่ยนได้ช่วยให้การ reload รวดเร็วโครงสร้างทำจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเช่น อลูมิเนียมอลลอย และพอลิเมอร์เสริมแรงมีราง มาตรฐานสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องเล็ง flashlight และเลเซอร์ตัวบอดี้ออกแบบให้จับถนัดมือปรับผ่านท้าย และที่พักไหล่เพื่อความเข้ากับสรีระผู้ใช้ ระบบการยิงและความแม่นยำ ระบบการทำงานของ KHT เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ โดยใช้แรงก๊าซจากการระเบิดเพื่อถ่ายโอนพลังงานในการดันซากเปลือกออกและขึ้นกระสุนใหม่ การออกแบบระบบก๊าซมีตัวปรับระดับเพื่อให้สามารถใช้งานกับกระสุนหลายชนิด ได้การแม่นยำมาจากความนิ่งของลำกล้องการ balance ของตัวปืน และคุณภาพกระสุนเมื่อติดตั้งกล้องกำลังขยายกลางถึงสูงจะช่วยให้ยิงเป้าในระยะไกลได้แม่นยำขึ้นแต่ผู้ใช้งานยังต้องฝึกฝนการหายใจการควบคุมแรงดึงไกและการปรับจูนกล้องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การใช้งานทางยุทธวิธี ในภารกิจยุทธวิธี KHT เหมาะกับบทบาทหลากหลายเช่น ผู้สนับสนุนไฟ กำลังลาดตระเวน หรือตำแหน่งที่ต้องการระบบยิงต่อเนื่อง แต่ยังคงต้องการความแม่นยำสูงการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องกำลังขยายกล้องวินิจฉัยความร้อน หรือ laser pointer ช่วยให้ปรับใช้ได้กับภารกิจกลางวันและกลางคืน การใช้งานในเมือง และพื้นที่ปิดต้องคำนึงถึงแรงสะท้อนการควบคุมเสียง และความปลอดภัยของพลเรือน ข้อดีและข้อจำกัด ข้อดีของ KHT คือความยืดหยุ่นในการใช้งานระบบกึ่งอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มอัตราการยิง โดยไม่ซับซ้อนเกินไปน้ำหนักที่สมดุลทำให้พกพาได้นานข้อจำกัดคือความไวต่อการบำรุงรักษาในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่น หรือทรายหากไม่ได้รับการทำความสะอาดเป็นประจำอาจเกิดการติดขัดได้นอกจากนี้การเลือกใช้กระสุนที่ไม่เหมาะสมอาจลดประสิทธิภาพของระบบก๊าซและความแม่นยำได้ การดูแลรักษาและความปลอดภัย การดูแลรักษาเป็นหัวใจสำคัญของการใช้งาน KHT อย่างปลอดภัย และยาวนาน ควรถอดทำความสะอาดลำกล้องซับซ้อน ส่วนกลไกภายในและหล่อลื่นจุดที่ต้องการตามคู่มือทุกครั้ง หลังใช้งานภายใต้สภาพหนักควรตรวจสอบแมกกาซีน และระบบป้อนกระสุนเป็นประจำเพื่อป้องกันการติดขัด การฝึกฝน เรื่องการปลดล็อกแมกกาซีนการใช้เซฟ และการเก็บปืนอย่างปลอดภัย จะช่วยลดอุบัติเหตุ ในการปฏิบัติหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเสมอ กลยุทธ์การฝึกและการปรับแต่ง เพื่อให้ใช้งาน KHT ได้เต็มศักยภาพผู้ปฏิบัติงาน ควรรับการฝึก ทั้งเรื่องการเล็งการยิงการยิงต่อเนื่องการเคลื่อนที่ขณะถือปืน และการรีโหลดภายใต้ความกดดันการฝึกการบำรุงรัก